สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้มาอยู่กับแปลงตำบลวิสัยเหนือนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นแปลงของผมเองนะครับ ตอนนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆได้มาฟังเป็นวิทยาทานกันนะครับ ว่าระหว่างที่ฝนตกมาแล้วนะครับ แล้วก็มีใบอ่อนไหลนะครับ เป็นหางแย้ไหม้นะครับ เราจะมีวิธีการจัดการยังไง ให้หางแย้ยังเหลือ อยู่ติดกับต้นบ้างนะครับ ผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ใช้เพื่อนๆแพลนเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่ามีใบแตกออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็จะเป็นใบนี่นะครับ ก็จะมีใบปริใบแตกมาใบหางดาบมาพวกนี้นะครับ มีใบปริแตกมาเราจัดการยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้มันยังเป็นหางแย้ขาวอยู่นะครับ ก็จะมีการฉีดพ่น ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ นะครับ ในอัตราประมาณ แปดร้อย กรัมนะครับ เพราะว่าเทียบกับความร้อนตอนนี้ก็ยังมีความร้อนอยู่ในปริมาณที่สามอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศานะครับ เราก็เลยไม่ได้ใส่ ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ ในปริมาณเยอะนะครับ เราใส่ประมาณ แปดร้อย กรัม ในครั้งแรกนะครับ แล้วก็ฉีดห่างกันประมาณ สี่ วันนะครับ ในครั้งที่สองเราก็ฉีดพ่นเติมเมกเข้าไปผสมด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับหางแย้ ไหม้ของเรานะครับ ก็กำลังขึ้นเกล็ดอยู่ แล้วนะครับ ในบางต้นนั่นเองนะครับ ผมก็กำลังขึ้นเกล็ดอยู่นะครับ นี่ตอนนี้รุ่นน้องๆ มีการหลุดร่วงประปรายนะครับ หลุดร่วงประปราย มีบางกิ่งก็หลุดร่วงค่อนข้างเยอะนะครับ ในบางกิ่งก็มีการหลุดร่วงค่อนข้างเยอะ เหมือนอย่างเช่นกิ่งนี้นะครับ ของเขาก็จะหลุดเกือบหมดเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เหลืออยู่ สองหน่อสามหน่อนะครับ ก็โชว์กันแบบเรียวๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ โชว์ให้เห็นแบบเรียวๆเลยนะครับ ว่ามีการหลุดร่วงเป็นจำนวนมากนะครับผม แต่สำหรับในบางกิ่งก็ยังมี เหลืออยู่เยอะเช่นกันนะครับผมนี่เขากำลังขึ้นเกล็ดแล้ว แล้วก็ยังเหลืออยู่ เยอะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าที่หางแย้นะครับ เราจะมีการจัดการยังไง ตอนช่วงดอกขาวนะครับ หลังจากฝนตกนะเพื่อนๆ เราจะฉีดพ่นออกซินนะครับ บวกกับ อะมิโนยูเนียนนะเพื่อนๆ ออกซินบวกอะมิโนยูเนียนนะครับ แล้วก็ เอ่อฉีดแคลเซียมโบรอนไปด้วยนะครับ ในอัตราแคลเซียมโบรอน สองร้อยซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับ แล้วก็ออกซิน สี่สิบซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนั่นเองนะครับ ผมก็ฉีดพ่นไปที่ หางแย้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมีการรดน้ำให้เสมอๆนะครับ แล้วก็จะมีการแตกยอดอ่อนออกมาอยู่บ้างหลังจากฝนตกนะเพื่อนๆนะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า ในบางกิ่งบางอันนะครับ หางแย้ของเราก็ ยังอยู่ดีนะครับเพื่อนๆ หางแย้ก็ยังอยู่ดีนะครับ ในหลายๆกิ่งนะครับ เพื่อนๆก็มีหลุดร่วงบ้างเป็นธรรมชาตินะครับ เราจะให้เหลือหมดก็ คงจะไม่ไหวนะครับ แต่สำหรับบางกิ่งนี่ผมจะให้เพื่อนๆดูว่า มีการแตกใบอ่อนมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ มีใบเก่าร่วงเป็นจำนวนมากนะครับ ไม่รู้จะยื้อได้นานขนาดไหนนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็กำลังขึ้นเกล็ดอยู่นะครับ หางแย้ของเราก็กำลังขึ้นเกล็ดอยู่ ไม่รู้ว่าจะเหลือถึงขายหรือเปล่านะครับก็อยากให้เพื่อนๆดูเป็นวิทยาทานนะครับว่ามีการจัดการยังไงและเดี๋ยวผมจะมาถ่ายหลังจากที่ เอ่อใบพวกนี้แก่บ้างแล้วนะครับตอนนี้ก็ใบกำลังเป็นหางดาบบางต้นก็ใบกลางแล้วเรียบร้อยนะครับ ว่ามันจะหางแย้มันจะ เหลือหลุดรอดไปถึงช่วงนั้นบ้างหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีถ่ายให้ดูนะเพื่อนๆนะนี่ก็คือเขาแตกยอดอ่อนมาเต็มที่เลยนะครับ นี่เขาแตกยอดอ่อนมาเต็มที่เลย ถ่ายไม่ถึงนะครับ หยิบไม่ถึง ยอดอ่อนเขาเต็มหมดเลยนะครับผมนี่ครับ เขามีการแตกยอดอ่อนมา ในหลายๆต้นหลายๆกิ่งนะครับ เขาแตกยอดอ่อนมาหมดแล้วแล้วใบเก่าก็ ร่วงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ใบเก่าออกจะร่วงค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆเห็นเห็นไหมครับ ยอดเขาแตกออกมาเยอะมากเนาะ แล้วก็ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นชัดกันหรือเปล่านะครับ นี่ครับ แต่หางแย้ก็ยังอยู่นะครับอย่าลืมเลยนะครับเพื่อนๆที่สำคัญ น้ำตาลนะครับน้ำตาลทางด่วนบวกอะมิโนนะครับแคลเซียมโบรอนฉีดไปก็ช่วยได้บ้างนะครับเพื่อนๆก็ยังดีกว่า ไม่ทำอะไรเลยนะครับเพื่อนๆก็จะใช้เป็นของผมก็จะใช้เป็นนะครับ เอ่อน้ำตาลทางด่วนจะเป็นตัวไฮเวย์นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของน้ำตาลซอร์บิทอลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตาลซอร์บิทอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉีดพ่นไปนะครับต้นไม้มันก็จะกินทันทีนะครับแล้วก็ยูเนียนนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะมิโนบวกออกซินนะครับบวกอะโทนิกนะเพื่อนๆนะ ก็ พอช่วยในเรื่องของลดการหลุดร่วงไปได้บ้างนะครับ แต่คงอาจจะช่วยได้ไม่ทั้งหมดเพราะว่าหนึ่ง ใบเก่าเขาร่วงเยอะสองมีการแตกใบอ่อนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มีการแตกใบอ่อนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เห็นไหมครับ แตกใบอ่อนเยอะมากแม่เจ้า เราก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับแล้วก็มีการช่วยให้เร่งแก่แล้วก็มีการเติมพลังงานไปให้ที่ดอกแล้วก็ ไปให้ที่หางแย้นะครับแล้วก็ที่ใบ เป็นครั้งคราวเรื่อยๆนะครับทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันนี่ใบนี้ก็ยังไม่แก่นะครับเพื่อนๆนี่แหละคือวิธีการจัดการของผมนะครับและเดี๋ยวมาดูกันอีก สองสาม อาทิตย์นะว่าแปลงนี้นะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่ามีการจัดการยังไงบ้างหนึ่งที่ใบนะครับเราจะทำการฉีดพ่น ด้วย ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ นะครับแปดร้อย กรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับเบแมกนีเซียมสามร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับฉีดพ่นไปที่ใบนะครับ สองรอบตอนนี้นะครับฉีดพ่นไปสองรอบแล้วเอ่อห่างกันสี่วันนะครับก็ตั้งแต่ฝนมันหยุดนะเพื่อนๆนะห่างกันสี่วัน แล้วที่ดอกเรามีการไอ้พูดผิดนะครับที่หางแย้เรามีการฉีดพ่นช่วย หนึ่งคือออกซิน สี่สิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วก็แคลเซียมโบรอนนะครับสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะเพื่อนๆและ อีกตัวหนึ่งที่ใช้ฉีดพ่นหนึ่งก็คือนะครับเอ่ออะมิโน ยูเนียนนะครับสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนั่นเองนะครับจะใช้สามตัวนี้นะครับช่วยฉีดพ่นนะครับ แล้วก็เอ่อพอมาครั้งที่สองตอนนี้นะครับใช้อะมิโนยูเนียนสองร้อยซีซีต่อน้ำสองลิตรนะครับตัวนี้อะมิโนยูเนียนมันจะเป็นอะมิโนออกซินบวกอะโทนิกนะครับแล้วก็ไฮเวย์น้ำตาลซอร์บิทอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใช้ฉีดพ่นเข้าไปนะครับแล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของการเอ่อทำให้หางแย้ได้รับพลังงานทันทีก็ช่วยลดเรื่องของการหลุดร่วงได้ในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆอย่าลืมยาดีนั่นไม่มีผลเลยนะครับถ้าสภาพอากาศไม่เป็นใจไม่ช่วยเราเลยนะครับเราใช้ยาดีก็ช่วยได้บ้างเล็กน้อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ก็ยังดีกว่าไม่ช่วยนะครับถ้าไม่งั้นก็ไม่เหลือขาย เข้าใจนะครับเพื่อนๆโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ในอีก สองสาม อาทิตย์กับแปลงนี้นะครับเพื่อนๆและเดี๋ยวต่อไปก็พาไปเวียนดูแปลงน้องแจมไปว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมสวัสดีครับ